สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการตั้งค่า IP Camera
Please use APP for Wi-Fi configuration.
Vstarcam รุ่น CS24B ใช้ Wi-Fi ได้ หรือต่อสาย LAN ก็ได้มาชมกันเลยค่ะ
Recognition failed. Please resend.
อันดับแรกเมื่อเรา เสียบปลั๊ก เราจะเห็น เมื่อเปิด Wi-Fi นะครับ เราจะเห็น SSID ของกล้องตัวนี้คือ IPC นี่นะครับ เรา Connect เข้าไป เชื่อมต่อแล้วนะครับ จากนั้น เราจะไปเปิดแอป if4 นะครับ
Please use APP for Wi-Fi configuration.
นี่นะครับแอป เรากดบวกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ ถ่าย QR code ที่อยู่ใต้กล้อง นี่ มันก็จะพบกล้องตัวนี้ของเรา เราก็เพิ่มเข้าไปนะครับ
Recognition failed. Please resend.
เงียบ
Please use APP for Wi-Fi configuration.
ตอนนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดลองกดเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อย เป็นอันเสร็จนะครับ เราสามารถจะตั้งชื่อได้ ว่ากล้องนี้เป็นชื่ออะไรนะครับ ตั้งได้ ตั้ง ให้ตรวจจับ เมื่อมีคนมาก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถจะให้เก็บข้อมูลบนคลาวด์ก็ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นการ ต้องจ่ายรายเดือน แต่กล้องตัวนี้ก็สามารถจะใส่ Memory Card ได้นะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เราต้องมา ติดตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับ Wi-Fi ให้ใช้ Wi-Fi บ้านได้ก่อนนะครับ เพราะเมื่อกี้เป็น Wi-Fi จากตัวกล้องมันเอง นะครับ หลังจาก ต่อ Wi-Fi ได้เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราถึงจะ เข้ามาที่ พื้นที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์ได้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีให้ซื้อนะครับ เป็น 1 เดือน 6 เดือน 12 เดือนนะครับ 1 เดือนก็ 50 กว่าบาท แล้วก็ให้ทดลองใช้ฟรี 7 วัน แล้วเราก็ตั้งไว้เลยนะครับ ให้ทดลองใช้ฟรี 7 วัน แล้วก็จะบอกว่าหมดอายุวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ ท่านี้นะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นปุ่ม หันซ้ายหันขวานะครับ ขึ้นลงได้ แล้วก็ พูดได้ ฟังเสียงได้ต่างๆนะครับ ตรงนี้ ไปลองเล่นกันดูครับ